เราจะสามารถดึงเวลาจาก NTP Server แล้วแสดงผลบน micro:bit ได้หรือไม่ และคำตอบก็คือสามารถทำได้ค่ะ โดยใช้โมดูล Grove WiFi นั่นเอง อันดับแรกนะคะ ต่อ Grove WiFi เข้ากับ micro:bit โดยคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ RekaBit เป็นบอร์ดเสริมค่ะ และสามารถต่อไปที่พอร์ต P16 และ P15 ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ใช้ USB แบบพิเศษค่ะ ที่มีมาให้ในอุปกรณ์ของ RekaBit นะคะ และต่อ USB ค่ะไปที่คอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรม MakeCode ที่เราได้แชร์ไว้ใน Cytron Tutorial Page ได้เลยนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ โปรแกรมนี้นะคะจะต้องใช้ extension ของ ESP 822 Cytron ควบคู่ไปด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดไปค่ะใส่ Wi-Fi SSID และ Password ของคุณได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ทำการดาวน์โหลดค่ะสำหรับโค้ดตัวอย่างนี้นะคะ จะทำให้คุณสามารถดึงเวลาจาก NTP Server และแสดงผลบนบอร์ด micro:bit ในรูปแบบ 12 ชั่วโมงนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ